สวัสดีตอนเช้าวันพุธ นี่นี่มัดผมไปโรงเรียนอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้วันพุธบ่
วันจันทร์แล้วก็วันอังคารแล้วก็วันพุธ
ใส่ชุดกีฬาวันนี้
ฮะ <laughs> แม่
ลืม ไม่ใช่ ไม่ได้ใส่ชุดนี้
ใส่ชุดกีฬา
นึกว่าวันอังคารนี่นะฮะเอ้ย
วันอังคารก็วันหยุดไง
ไปเอาชุดกีฬาออกมาพ่อ
เมื่อวานไง วันจันทร์ก็โกหกน้องครีมไปแล้วไง มาถึงบ้านแล้วก็
เบิ้งเบิ้งแม่จะใส่ชุดกีฬาให้วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน
ตื่นตอนเช้าแล้วก็ต้องไปโรงเรียนครับผม
ใส่ชุดกีฬา
เพิ่นคิดฮอดเพื่อนเพื่อนเพิ่นที่โรงเรียนแล้ว
จะใส่กางเกงขายาวหรือขาสั้น
ขาสั้น ขายาวมันร้อน
น้อง
เนาะ
จะใส่ขายาวหรือขาสั้น
ขาสั้น แม่ก็มัดผมให้ครับผม ใส่น้ำมัน สาหัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่นี่ไปเรียนชัยภูมิไหมอืม ที่เพิ่นขาดโรงเรียนก็คือ เอ่อ ขาดมื้อเดียว ขาดวันจันทร์มื้อเดียวเด้อครับ ลาครูเรียบร้อยแล้ว
วันอังคารเป็นวันหยุด
วันอังคารเป็นวันหยุดพี่น้อง เอ่อ ถามมาว่า อย่าให้ลูกขาดโรงเรียนบ่อยนะตาหน่อยครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผม นี่นี่ถ้าบ่จำเป็นบ่เอ่อ
บ่เคยได้ขาดโรงเรียน
ไข้บ่มีธุระจำเป็น แพรวากับตาหน่อยบ่ให้ขาดโรงเรียนครับแล้วนี่นี่ก็มักไปโรงเรียน อืม ขยันไปโรงเรียนแหมพี่น้อง เพิ่นสิบ่มีการงอแง
นี่นี่ นี่นี่ตั้งแต่น้อย
ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่
ตั้งแต่เขาอยู่ศูนย์
ศูนย์เด็กเล็กแล้วครับ
บ่เคยร้องไห้ไปโรงเรียนบ่เคยร้องไห้
อืม ครับ
ไก่ยาเจ้าห้องหันเยี่ยว
อืมอีหล่าไง
เคยร้องไห้บ่บ่เคยเนาะในนี่เนาะร้องอยู่บ่
อยู่ศูนย์เด็กเล็กอาจสิมีงอแงแหน่
ตอนแม่ตีมันก็ห้องไห้
อืมบางที
โอ้ยบ่แม่น หมายถึงว่าไปโรงเรียนน่ะ
แต่ว่า แต่ว่า ส่วนน้อยสิร้องไห้บ่ไห้ ดีอยู่พี่น้อง ดีอย่างลูกแต่น้อยมักไปโรงเรียน
เพิ่นมักหมู่มักพวก
มัก มักไปหาหมู่ มักไปหาครูจั่งซี้แหม
พ่อหนูทำโทรศัพท์อันใหม
ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนเพื่อน เข้ากับเพื่อนเพื่อน
่
อืม
ครับ
แต่งตัวให้ครับผม แม่ รีดชุดนักเรียนให้แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าใส่เอ่อชุดกีฬาอืมชุดพละเขาเอิ้นชุดพละเนาะพี่น้องเนาะก็รีดเรียบร้อยแล้ว ลืมไปเข้าใจผิดอืม
ถ้าพ่อบ่บอกว่าหาแม่ก็ลืมเลย
ครับผม
แม่คิดว่าวันอังคาร
ไปออกเดินทางไปส่งนี่นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืมขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ห่วงใยถามไถ่กันเข้ามาฮอดบ้านเดินทางมาฮอดบ้านปลอดภัย
กดติดตามด้วยนะคะ
อาพูด
บ๊ายบาย
กดอะไรคะ
กดอะไร
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ้าค่ะ บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจอะไร
เป็นกำลังใจหนูด้วยนะคะ พี่พี่
ป้าป้า นั่น
ป้าป้านานา
อืม
ช่วย
กดอะไร
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
ช่วย
กด Super Thanks
ช่วย ช่วยดูโฆษณาให้หนูด้วยนะคะบอก
ช่วยหนูดูให้ช่วยดูโฆษณาให้หนูด้วยนะคะ อุ๊ย
หนูจะได้มีเงินซื้อขนมไปโรงเรียน
จะได้เงินไปซื้อขนมที่โรงเรียน
ใส่ละฟ้ามันอยู่ใส่
โอเคครับพี่น้องอืมก็สิแต่งตัวไปให้โรงเรียน
แม่ดูหนูได้โทรศัพท์ใหม่
โอ้
โอ้โดนได้ท้ายโทรศัพท์ใหม่
ฮัลโหลค่ะ
อาบน้ำแล้วอะไรทำไมขี้ตาไม่แกะออกเลย
มัดผมแต่งตัว
เฮ้ย
ได้โทรศัพท์ใหม่นะ
ได้ให้โทรศัพท์ใหม่ซะด้วย
โอ้โหโทรศัพท์ทำไมมียานหนังยาง
ก็หนูทำมาใหม่ไง
เหรอ
ใช่
อืม เก่งมากลูกเก่งมาก บ๊ายบาย
เดี๋ยวหนูทำอันนี้ให้